ที่ทำงานยังไงพี่เล็กเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะต้องเจออยู่2เรื่อง แต่หากเราประเมินแล้วไม่ไหว เราก็ต้องกล้าปฏิเสธค่ะ
Welcome to The LEK-ture Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The LEK-ture รายการที่จะมาพูดคุยเทคนิคการทำงานที่ช่วยให้เรา Lead คนได้ Care ลูกค้าเป็น กับพี่เล็กอุบลศรีถาวราภาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการรู้จักที่จะกล้าปฏิเสธ เพราะในที่ทำงานยังไงพี่เล็กเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะต้องเจออยู่2เรื่อง ที่เราต้องกล้าปฏิเสธ แต่จะปฏิเสธยังไงให้อีกฝ่ายรู้สึกดี ไม่โกรธเรา พี่ไม่ได้บอกให้คุณผู้ฟังเห็นแก่ตัวนะ แต่หากเราประเมินแล้วไม่ไหว เราก็ต้องกล้าปฏิเสธค่ะ ไม่งั้นคนที่เป็นทุกข์ก็คือเรานะคะ เรื่องแรกก็คือ กล้าปฏิเสธเมื่อเพื่อนขอยืมเงิน สมัยทำงานใหม่ๆ พี่เล็กเคยเสียเงินไปกับเรื่องแบบนี้เกือบหมื่นเลยนะคะ เพราะว่า ด้วยความเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธ เข้าใจว่าคำพูดที่ว่าความเกรงใจเป็นคุณสมบัติของผู้ดี แต่เราต้องเลือกเกรงใจให้ถูกสถานการณ์ค่ะ ดีนะที่พี่เจอแค่หลักหมื่น บางคนน้องในที่ทำงานเนี่ยเจอหลักแสนเลย พี่ว่าคุณผู้ฟังบางท่านก็น่าจะเคยเจอนะคะ เวลาเพื่อนมายืมเงินเรา เราต้องมีสติค่ะ และวิเคราะห์ดูตัวเองด้วยว่าเรามีเงินพอไหม เดือดร้อนไหม ถ้าให้เขายืม ถ้าคิดว่าเงินมีเหลือเฟือ อยากช่วย อยากซื้อใจเพื่อนก็ทำไป แต่ควรมีหลักฐานด้านเอกสารและพยานซะหน่อยนะคะ แต่พี่ว่าถึงจะมีหลักฐานก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ถ้าเขาไม่ให้ ลูกหนี้บางคนนะ มีหรือไม่มีไม่รู้ แต่กรูไม่ให้อ่ะ แล้วไม่หนีด้วย ทวงไปเหอะ ทวงไปทวงมาจนคนทวงอย่างเราเนี่ยอายเองเลยล่ะ มีครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าพี่อ่ะ ทวงเขา เพราะจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ เขาพูดกับพี่ ว่าไงรู้ไหมคะ เขาพูดว่า หนูไม่เชื่อหรอกว่าคุณเล็กจะไม่มีเงิน ก็คือมือให้ก็ไม่ให้อ่ะ ลูกหนี้บางคนเนี่ย พี่บอกเลยนะ สุดๆ ขออนุญาตใช้คำนี้เลยค่ะว่าหน้าด้านจริงๆ คงถือคติด้านได้อายอด คนที่จะยืมเงินเพื่อนเนี่ย เขากล้านะคะ เขาไม่อายหรอก ก็เข้าใจนะว่าบางครั้งคนเราที่พอเข้าตาจนน่ะ มันตันคิดอะไรไม่ออก การขอยืมเพื่อนนี่แหละเป็นทางออกที่ง่ายที่สุด ยิ่งได้เจอคนใจอ่อนขี้สงสารแล้วก็โอ้ยสบาย บางคนเนี่ยยืมเพื่อนจนติดนิสัยอ่ะ เซียนในการใช้เทคนิคหว่านล้อม ยกตัวอย่างนะ มีพี่อยู่หนึ่งคนน่ะ เล่าให้ฟังว่า จะให้พี่ทำยังไงล่ะ เขามาหาพี่ที่บ้านน่ะ แล้วบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้อ่ะ หนูไม่รู้จะทำยังไง หนูไม่รู้จะพึ่งใคร หนูคงฆ่าตัวตายเพราะหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ ฟังแล้วก็เข้าใจพี่เขาเลยนะ พอเจอแบบเนี้ย เหมือนแกมขู่ก็ว่าได้นะ บังคับไม่มีทางเลือกอ่ะ คือเข้าใจเนาะพี่เขาแบบน่ารักมากอ่ะ คือเขากังวลไง ถ้าไม่ให้อ่ะ เกิดเขากลับไปแล้วฆ่าตัวตายจริงก็กลัวบาปอีก เชื่อไหมคะว่าให้ยืมไป200,000อ่ะ กว่าจะได้คืนปาไปหลายปีเลย ดอกนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะ ส่วนตัวอย่างของน้องอีกคนนึงนะคะ เป็นรปภ.อ่ะ คุณผู้ฟังก็รู้อยู่แล้วว่ารปภ.เนี่ย เงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะเลยนะ เขาอะโทรมาเล่าให้พี่เล็กฟังนะคะ ด้วยความกังวล เพราะ เขาให้หัวหน้าแผนกคนหนึ่งยืมเงิน แถมเป็นคนค้ำเงินให้ด้วย ตอนที่หัวหน้าคนนี้กู้เงินน่ะ แม้ว่าจะให้ยืมแค่หลักพันเนาะ ไม่ถึงหมื่นเนี่ยก็เกือบหมื่นละ แล้วแถมค้ำหลักแสนด้วย มันก็ดูมากโขงนะคะ สำหรับอาชีพอย่างเขาเนี่ย ส่งผลให้เขาเครียดเลยค่ะ คือกังวลมากจริงๆอ่ะ เลยโทรมาหาพี่เนี่ย คือเกรงว่าเขาจะหนี เพราะว่าหัวหน้าคนเนี้ยลาออกฉุกเฉินแบบไม่ได้บอกใครเลยว่าไปทำงานที่ไหน เขาเล่าให้พี่ฟังอะเนาะ ฟังแล้วก็น่าเห็นใจแหละ เขาบอกว่า ผมอะเกรงใจ เห็นว่าเขาเป็นถึงระดับหัวหน้า แถมจบปริญญาโทด้วย อัธยาศัยก็ดี เขาก็พูดดีนะ ตอนค้ำประกันเงินกู้เนี่ย พี่ก็เอาเอกสารให้ผมเซ็นถึงหน้างานเลยไม่บอกด้วยว่ากู้ไปเท่าไหร่ ผมเองก็ปากหนักนะ ไม่รู้จักถามอะ พอรู้อีกทีว่าเอ้ยเป็นหลักแสน ก็ตอนที่เขาลาออกนี่แหละ หลังเกิดเหตุนะคะ น้องรปภ.คนนี้ เขาก็ได้เรียนรู้แล้วล่ะ ว่าตำแหน่งในการศึกษาไม่ได้การันตีว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีเลยค่ะ พี่เล็กเองก็เจอมาเยอะนะคะ เนื่องจากทำงาน HR เนี่ย ด้วยเสมือนว่าเราเป็นคนของประชาชนเนี่ย ก็จะเจอน้องขอยืมเงินอยู่เรื่อยนะคะ ทั้งระดับหัวหน้าแล้วก็พนักงาน บางคนเนี่ย ทำงานไม่กี่วันก็โทรมายืมเราแล้วอะ ยืมมา ทางไลน์ก็มีนะ มาตัวเป็นๆที่ห้องก็มี แต่พี่ปฏิเสธหมดค่ะ เพราะลองคิดดูนะคะ พี่อยู่ HR เนี่ย ถ้าให้ยืมคนที่หนึ่งอะ แล้วเรื่องนี้ไวนะคะ เดี๋ยวคนที่2 3 4 5 ตามมาอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นบางเรื่องถ้าเราประเมินแล้วว่า เอ้ย มัน ไม่ไหวอะ ไม่ได้อะ ก็ต้องกล้านะคะ คือช่วยเรื่องกินน่ะช่วยได้ ช่วยนิดๆหน่อยๆได้นะ แต่ถ้ายืมเยอะเนี่ย เราก็ต้องดูตัวเองด้วยนะ ทีนี้เรื่องที่สองที่อยากให้กล้าปฏิเสธ ถ้าประเมินแล้วว่าเราไม่ไหว นั่นก็คือเรื่องงานค่ะ ที่งานนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกับงานที่เราทำเลยอ่ะ เป็นงานส่วนตัวของเขาหรือว่างานที่เขาต้องรับผิดชอบ ให้ช่วยทำโน่นนี่นั่นให้หน่อย บางคนนะคะ ใช้เราบ่อยจนเคยตัว ติดนิสัยอ่ะ คือใช้เพื่อนจนชินว่างั้น ไม่รู้จักที่จะคิดหรือฝึกทำเองเลย บางครั้งก็ ใช้ให้ทำแบบด่วนตลอด ขอแทรกคิวงานที่กำลังทำอยู่อีกต่างหาก บางคนก็ใช้ความเป็นรุ่นพี่ ความอาวุโส หรือตำแหน่งใหญ่กว่าเราอ่ะ เราก็ยิ่งเกรงใจ ไม่กล้าปฏิเสธ แล้วคนที่ทุกข์ก็เราอีกนั่นแหละ เพราะงานหลักที่สำคัญเราก็ต้องทำนะคะ งานรองที่พี่เขาขอช่วย ก็ต้องรีบเสร็จ ส่งผลให้กลับบ้านค่ำหรือหอบงานไปทำที่บ้านกลายเป็นนอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอบ้างล่ะ ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่ว่าจะพ่อแม่สามีภรรยาหรือลูก ซึ่งล้วนแล้วส่งผลเสียต่อเราทั้งสิ้น แล้วบางทีนะ คนที่เขามีฐานะดีหน่อย มีตังค์ว่างั้นน่ะ เวลาเขาจะวานให้ใครทำอะไรให้ เขามักจะใช้เงินเป็นตัวช่วย ประมาณว่า ใช้เงินฟาดก็ว่าได้ แต่ถ้าเราแฮปปี้ที่จะทำให้เขา และช่วงนั้นเดือดร้อนเงินพอดี หรืออยากหารายได้เพิ่มอยู่แล้วก็ทำไปเถอะค่ะไม่ผิด พี่ไม่ว่า แลกกับเวลาอดหลับอดนอนหน่อย ต้องอดทน เพื่อเงินที่จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก ถือว่าวินวิน ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าเรารับได้ วันนี้พี่เล็กก็เลยอยากบอกคุณผู้ฟังว่า ถ้าคุณผู้ฟังเจอหรืออยู่ในสถานการณ์สองเรื่องที่พี่พูดไปนะ ไม่ว่าจะโดนขอยืมเงิน หรือขอให้ช่วยทำงานที่ไม่ใช่เรื่อง ไม่เกี่ยวกับงานที่เราทำเลย ก็ให้รู้จักกล้าปฏิเสธบ้างค่ะ แต่ก่อนปฏิเสธอ่ะ พี่ก็อยากให้ทำสองสิ่งนี้ก่อนนะคะ สิ่งแรก ที่คุณผู้ฟังควรทำเลย ถ้าเจอสองเรื่องนั้น นั่นก็คือฟังเขาก่อนค่ะ อย่าเพิ่งปฏิเสธทันที หรือเดินหนี หรือเลิกคบเขา เพราะมันจะดูใจดำ ใจร้ายเกินไปค่ะ บางทีเขาอาจจะมีทางออกที่ไม่ต้องมารบกวนเราก็ได้ เพียงแต่ตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะถูกเร่งรัดด้วยเวลา เลยทำให้สมองตันคิดอะไรไม่ออก แค่เราจุดประกายความคิด ช่วยคิดหาทางออกให้เขาอ่ะ อีกอย่างการที่เวลาเขาลำบาก แล้วเขานึกถึงเราเนี่ย แสดงว่าเราเป็นคนสำคัญนะคะ ถ้าคิดแบบนี้เราจะได้รู้สึกยินดีและเต็มใจที่จะนั่งฟังเขาค่ะ ทีนี้ สิ่ง ที่สอง เมื่อเราฟังเขาแล้วเนี่ย เราต้องกลับมาประเมินความสามารถตัวเองค่ะ อันนี้พี่ว่าไม่ต้องใช้เวลานานเลย <laughs> เพราะเรารู้ตัวอยู่แล้ว เช่น ถ้าเรื่องของยืมเงินเนี่ย เราก็รู้ตัวเราอยู่แล้วว่าเป็นหนี้ เป็นสินอยู่หรือเปล่า มีภาระต้องผ่อนอะไรอยู่ไหม ในแต่ละเดือนใช้เงินพอไหม เดือนชนเดือนหรือเปล่า หรือเหลือเก็บเยอะแค่ไหนอ่ะ ถ้ารู้คือไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ แล้วให้เขายืมไปอ่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ที่ผ่านมาคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินนะคะ เคยเห็นกรณีศึกษามาแล้วหรือเห็นตัวอย่างมาแล้วที่ว่าพี่ว่าน่าจะเคยได้ยินนะคะ ที่ว่าเจ้าหนี้เครียด ทวงเงินลูกหนี้ไม่ได้ ทั้งที่ลูกหนี้ก็ดูดีดาใช้เงินสบายใจเฉิบเลย ส่งผลให้เจ้าหนี้เนี่ยเครียดเครียดมากๆอะใช้เงินไม่พอถึงขั้นซึมเศร้า ท้ายที่สุดก็จบชีวิตตัวเอง ด้วยการฆ่าตัวตาย พี่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย ฟังแล้วมันเศร้าค่ะ แต่ถ้าคิดว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เราไหว เราช่วยได้ก็ช่วยไปค่ะ บางคนก็ถือว่าซื้อใจกัน ก็ทำไปได้เลย อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ถือว่าได้ช่วยเพื่อนด้วย ส่วนถ้าเรื่องขอให้ทำงาน อันนี้เราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วเช่นกันนะคะ ประเมินได้ทันทีเหมือนกัน ไม่ต้องคิดนาน ว่าช่วงนี้ภาระงานเราเยอะไหม โดยเฉพาะงานหลักที่สำคัญและเร่งด่วนอยู่ ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวงานหลักเราจะเสีย แต่ถ้างานที่เขาขอความช่วยเหลือมันไม่ยาก ใช้เวลาไม่นาน เนื่องจากเราเซียนเราเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แป๊บเดียวก็เสร็จไม่เหลือบ่ากว่าแรงเลย ช่วยทำได้ค่ะ เพื่อ keep relation เขาไว้ แล้วก็อันนี้พี่เล็กอยากฝากคุณผู้ฟังนะคะ ถ้าเราเห็นว่างานที่เขาขอให้ช่วยเนี่ยเป็นเรื่องเดิมๆทุกครั้งเลย ขอความช่วยเหลือบ่อยมาก ซ้ำๆซากๆ แต่เรื่องเนี้ย ถ้าเกิดเราอยากช่วยเขา ก็ให้ช่วยอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าอยากให้บอกเขาหน่อยอะค่ะว่าพูดอย่างนี้ไปเลยค่ะ หนูอาจจะไม่มีเวลาช่วยพี่ได้ทุกครั้ง เดี๋ยวหนูบอกวิธีการทำให้นะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เก่งอย่างพี่เนี่ยทำได้สบาย หรือพี่ให้ลูกน้องพี่มาเรียนรู้จากหนูได้เลยนะคะ น้องจะได้เก่งไปด้วย แล้วเวลาพี่รีบด่วนหนูใช้น้องก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าคือไม่งั้นน่ะเขาก็จะมาช่วยเราอีก ใช้วิธีนี้ไปเลยค่ะ สอนเขาให้เป็น ให้ทำให้ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าภาระงานหลักเราก็เยอะ ปลีกตัวไม่ได้เลย คราวนี้ก็ไปข้อที่3เลยค่ะ นั่นก็คือ กล้าที่จะปฏิเสธ แต่ไม่ปฏิเสธแบบหักดิบนะคะ เพราะเรายังต้องทำงานร่วมกับเขาอยู่ ต้องพูดปฏิเสธเชิงสร้างสรรค์น่ะ สร้างสรรค์ในที่นี้คือพูดให้เขารู้สึกดี พูดเชิงบวกนะ ไม่ไปพูดเชิงลบ เชิงลบนี่คือ ทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ อย่างเช่นไปตำหนิต่อว่าเขา คืออย่าเพิ่งคิดไม่ดีกับเขา อย่าเพิ่งตัดสินเขา คือตัดสินเขาอะจากที่เราได้ยินจากปากคนนั้นคนนี้ ทำให้เรามีอคติกับเขา คือปากอย่าไวนะคะ บางคนเนี่ยปากไวมากเลย เผลอพูดไปเลยว่า แล้วทำไมไม่รู้จักเก็บเงิน เงินเดือนแต่ละเดือนหายไปไหนหมด ไปยืมใครมากี่คนแล้วล่ะ บอกไม่มีเงินนะพี่เห็นสะพายกระเป๋าสะแพงเลย เนี่ย อันเนี้ยปากไวค่ะ เขาไม่ชอบนะ เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีด้วย แล้วอาจจะพันแบบไม่โอเคกับเราไปเลยก็ได้นะคะ ก็ keep relation ไว้หน่อย เขาจะได้แบบ ไม่รู้สึกแย่กับเรา เราต้องทำงานกับเขาอยู่นะคะ หรือถ้าวานให้ช่วยงาน ถ้าคนที่ปากไวเนี่ย ก็พูดไปเลย พี่นะใช้แต่หนู หัดใช้คนอื่นบ้างสิ ลูกน้องพี่น่ะใช้แล้วยัง หัดทำเองบ้างสิ ปากไวนี่อันตรายนะคะ ก็ เลือกใช้คำพูด ที่พี่ยกตัวอย่างได้เลยค่ะ เพราะเรายังต้องทำงานร่วมกับเขาอยู่เหมือนที่พี่เล็กย้ำไปแล้ว ให้นึกถึงประโยคนี้ไว้ค่ะว่าคนล้มอย่าข้าม เผื่ออนาคตสักวันเราอาจได้พึ่งเขา หรือเขาดวงเฮงถูกรางวัลที่1ขึ้นมา อย่างน้อยอ่ะเขาจะได้เอ้ยเราเคยมีบุญคุณกับเขานะ ทีนี้ตัวอย่างคำพูด ที่ควรพูดหลังจากฟังเขาแล้ว เขาพูดจบแล้ว เราก็ควรพูดให้คนฟังรู้สึกดี นะคะ ฟังเขาแล้ว แล้วเราประเมินว่าเราไม่ไหวแน่ๆนะ ก็ลองใช้คำพูดพวกนี้ดูค่ะ อย่างเช่น ให้เริ่มอย่างนี้ก่อนนะคะ ฟังแล้วหนูเข้าใจและรู้สึกเห็นใจพี่นะ ขณะพูดก็ยื่นมือยื่นไม้จับเขาได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความรู้สึกดี ว่าเราเข้าใจเขา แล้วจากนั้นค่อยพูดต่อว่า แต่ช่วงเนี้ยหนูมีภาระค่าใช้จ่ายมากเลยค่ะ หนูไม่สามารถช่วยพี่ได้จริงๆ แล้วถ้า คุณผู้ฟังบอกเลยว่าเรามีภาระอะไรอยู่บ้างก็บอกเขาไปเลยค่ะ บอกแฟกต์หรือข้อเท็จจริงเขาไปได้เลย พี่ว่าพูดถึงขนาดนี้แล้วเขาคงไม่ตอแยหรอก เพราะเราพูดด้วยความจริงใจ เรามีภาระอยู่จริงๆ เขาก็ไปหาเป้าหมายใหม่เองแหละ แต่ถ้าเขายังตื้อ เราก็พูดต่อได้เลยว่าต้องขอโทษจริงๆกับพี่ หนูช่วยพี่ไม่ได้จริงๆนะคะ คือขอโทษเขาไปแล้วบอกว่าหนูช่วยไม่ได้จริงๆ พี่ว่าเขาก็น่าจะเลิกเซ้าซี้แล้วล่ะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องขอช่วยให้ทำงาน ที่ไม่เกี่ยวกับงานเราเลย เป็นงานที่เป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงหรืองานนอกงานส่วนตัวอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราประเมินตัวเองแล้วว่าเราไม่สามารถจริงๆ เราก็ไม่ไหว นะคะ ก็ ตัวอย่างคำพูดที่พี่เล็กอยากจะบอกนะคะ ที่คนฟังจะรู้สึกดีก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ ช่วงนี้หนูภาระงานเยอะมาก ไม่สามารถที่จะปลีกตัวช่วยพี่ได้เลย แต่ถ้าพอเราพูดแล้วดูจับดูแล้วเขาเครียดจริงๆ เขาร้องขอเราอีก ก็ถามเขาได้ค่ะว่าพี่รอได้ไหมล่ะ เพราะหนูจะปลีกตัวช่วยพี่ได้ก็ประมาณวันที่จุดๆๆบอกเขาไปเลยค่ะ บอกตามตรงนั้นแหละ รอได้ก็รอ แต่ถ้ารอ ได้ก็ย้ำเขาไปด้วยว่า ให้พี่มาเรียนรู้ด้วยนะคะ ฝึกทำกับหนู ทำไปด้วยกัน รอบหน้าพี่จะได้ทำเองได้ค่ะ เพราะเกรงว่าหนูจะไม่มีเวลาช่วยพี่ได้ตลอด หรือให้ใครมาเรียนรู้กับหนูก็ได้นะคะพี่ จะได้ช่วยพี่ยามเร่งด่วน การพูดแบบนี้คนที่ขอความช่วยเหลือเรา เขาจะได้รู้สึกดีค่ะ เพราะเราไม่ได้ปฏิเสธแบบตัดความสัมพันธ์ไปเลย เราอยากช่วยนั่นแหละ แต่โอ้ช่วยไม่ได้จริง เอาละค่ะ ก่อนจากกัน พี่เล็กก็เลยจะขอสรุป เลคเชอร์ สิ่งที่เราพูดกันในวันนี้ว่า หากเพื่อนหรือพี่ที่อาวุโสกว่า ตำแหน่งใหญ่กว่าในที่ทำงาน มาขอยืมเงินเรา หรือมาขอให้เราช่วยทำงานที่ไม่เกี่ยวกับงานที่เรารับผิดชอบเลย เป็นงานที่เขาต้องรับผิดชอบหรือเป็นงานนอกงานส่วนตัวเขาอะ ถ้าเราอยากที่จะ keep relation เขาไว้อยู่นะ ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์กับเขาไว้เนี่ย เพราะเรายังต้องร่วมงาน กับเขาก็ให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือฟังเขาก่อน อย่าเพิ่งปฏิเสธทันที ฟังแบบไร้อคตินะคะ ไม่ตัดสินพิพากษาเขาในทางที่ไม่ดี ถึงแม้ว่าเราจะเคยได้ยินพฤติกรรมกิตติศัพท์เขามาแล้วก็ตาม ทีนี้ข้อที่2ก็ฟังแล้วกลับมาประเมินความสามารถตัวเองค่ะ ว่าช่วยเขาได้ไหม ถ้าช่วยแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ หรือส่งผลเสียต่อเราในภายภาคหน้าเนี่ย ไหมนะคะ ก็ประเมินดูเอา ถ้าช่วยได้ไม่ลำบาก ไม่ทุกข์ก็ช่วยไปค่ะ แต่ถ้าประเมินแล้วไม่สามารถจริงๆก็ให้ ไปทำข้อที่3 ซึ่งอันนี้ต้องรวบรวมความกล้า ตัดความรู้สึกเกรงใจ รู้สึกกลัวออกไปเลยค่ะ นั่นก็คือ กล้าที่จะพูดปฏิเสธ เชิงสร้างสรรค์ โดยเริ่มที่คำพูดว่าหนูเข้าใจแต่รู้สึกเห็นใจพี่มากค่ะ แล้วค่อยต่อด้วยแต่ช่วงนี้หนูต้องขอโทษพี่จริงๆที่หนูไม่สามารถช่วยพี่ได้ พร้อมบอกข้อเท็จจริงไปด้วยว่ามีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ที่ทำให้ช่วยเขาไม่ได้ แค่นี้เขาก็ ไม่มาตอแยหรือเซ้าซี้เราแล้วล่ะ ถ้ายังเซ้าซี้หรือตื้อก็ยืนกรานคำเดิมเลยค่ะเพียงแต่ขอให้เรากล้าที่จะปฏิเสธและขอโทษเขาว่าเราช่วยเขาไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วกลับมาพบกับ The LEK-ture กับพี่เล็กอุบลศรี ถาวราภาในตอนต่อไป วันพฤหัสบดีหน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ
Lead with honor, care with heart. The LEK-ture Podcast.